俺はだった。
ย้ายบ้านให้น้องมะเขือกันทุกคน นี่มะเขือเปราะ โหระพา ส่วนกะเพรา นี่เห็นไหมในตะกร้าตะแกรงสีขาว มีต้นอ่อนอยู่เลย
かっこいいね。
นี่ก็โหระพา อันนี้กะเพรา ตึ๊ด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 เห็นไหม นี่มองไม่เห็นให้ เต็มไปหมดเลย นี่ป้องกันไม่ให้ตัวแมลงมากิน นี่ หรือหอยทากเนาะ หรือทากมากิน ดูดิ ต้นกล้าที่เพาะไว้ โดนกินใบ เศร้าเลย
取れました。鳥から誰って一番。
ย้ายต้นกล้ากันทุกคน ต้นมะเขือ
はい。
ตึ๊ดตึ๊ด
こっち。
แล้วก็ดินเองออก เดี๋ยวเอาดินมาให้ดู
なかったよ。
นี่
なかったらどうやって買うの？直したよ、テープ。あ。
ซาชิ
これ全部。
เมะทาเนมากิโนะ
はしゃっと。これ、これや。
จิจินะคะ ตรงนี้หาซื้อได้ตาม
で、ちょっと。
ร้าน
うん。
โฮมเซ็นเตอร์ทั่วไป อ่ะ อันนี้เป็นต้นมะเขือ นี่ย้ายมาผสมดินในน้ำแล้วเราก็ทำดูจับเบาๆ เพราะน้องยังอ่อนแออยู่ มะเขือเปราะของเรา อืม เอ๊ะ どうしたช้าหน่อย แต่ก็จะได้ต้นกล้าที่แข็งแรง เห็นไหม นี่ต้นตะมุตะมุ
大丈夫？
อือฮึ大丈夫。
ちょっと。え？
気をつけてよ。
飛行機飛ばそう。
はい。อืม ต้นมะเขือ
直すわ。
เห็นไหมทุกคน อืม เราจะต้องมีนี่
あ。
ตัวช่วย หาซื้ออุปกรณ์ทำสวนหาซื้อได้ตามร้านร้อยเยนนะคะ ตรงนี้เห็นไหม มันดีต่อใจนะจ๊ะ
もらうよ、これを。
ทำแล้วมันหิวใจ
これを、こう。で、新入さんに切られた手を直して、ピッと。はい。絆創膏口を貼ってんので。
ก็ไม่ได้เป็นลูกชาวสวนอะไรทั้งนั้นแต่ชอบทำสวน
あれ
เพราะรู้สึกว่ามันผ่อนคลายดีทุกคน
今からつけます、紙飛行機を。
ทำแล้วหลงรักสุดๆ การทำสวน ดูสิ よいしょ
私は自分の紙飛行機を作る。
อืม นี่
<laughs>
横にしたらいいんだよ、横。横。横。待って待って待って。強すぎるから、こうやったら。
うん。
อืม พอย้ายต้นกล้าแล้วเราก็
こうやって、
มา ดูตรงอีกทีนะคะว่าเราได้ตบดินแน่นๆพอหรือเปล่า
こうやってこう、
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวต้นกล้าจะล้ม
刺さって刺して、
นี่
で、
ตึ๊ดตึ๊ด
ここにテープ貼って、
นี่คือต้นมะเขือเปราะน่ารักไหม เบบี้มากเลย
で、こう打って。
น่ารัก
わあ、
อืม
すごく飛んだ。
ให้เดี๋ยวให้ดู
ねえ、一緒にブランコしよう。
ここを、
วิธีการ
お、一緒にブランコしよう。
ブランコはね、今、苗置いてるから危ないから。
でも大丈夫。
はじゃあ、ここ、飛行機遊んで。うん。
いい。母ちゃんママ。
じゃない、今、当たったら痛い痛いね。
大丈夫、当たらない。
うん。うん。
当たらない。
うん。
当た
うん。
らない。
うん。うん。
当たらない。
うん、当たらない。ก็จะตบดูน้องよいしょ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 。よいしょ。
ในที่สุดก็ย้ายต้นกล้าเสร็จแล้ว ทางต้นกล้ามะเขือเปราะแล้วก็โหระพาบางส่วนเนาะตรงนี้ที่มันเริ่มโต ยังไงใครชื่นชอบไลฟ์สไตล์ของแม่หญิงก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube แม่หญิง Japan นะคะ นี่ก็ผลงานที่เราเพาะกันนะเต็มเลยเห็นไหมลูกสาวนางก็จะชอบมาช่วยแม่อะยังไงเราพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ